แตงโมไปใส่วะแตงโม แตงโม
โด
มันตกสวมแล้วแต่อ่ะ
ย เฮ็ดหยังฮ้องเฮ็ดหยัง
นึกว่าไปตกสวมละ
บ่ยังบ่ตก อยู่ที่
อ่ะคือแต่งตัวงามจังวะ
เอ้ยก็คนมันงาม
บื้อธรรมดาคนสวยน่ะ
แม่น
คือไปใส่กางเกงในบ่เนี่ย
ใส่หยัง โอ๊ยลืม
เตะ
ย้านร้อนก็เลยบ่ใส่
<laughs> หากินสินะเอ้าไอ้เขยมันก็ไปโดนตายแล้ววะ
จ้ะ
เป็นเดือนแล้วได้เนี่ย ฮะ จะเป็นเดือนไม่เห็นมา มันเราได้เมียใหม่แล้ววะ
อืมได้เมียใหม่
เออ
เออสองไผ
เนี่ยสองไพ่
<laughs>
สองเอื้อยดี
สองเอื้อยเว้าลงน่ะ
โอ้ย มันไปโดนโพดผิดปกติได้เท่าห้านี่ไปขายจังได้ไปขายมัน
ขายดีเพิ่นบอก
ห่วยเราไปขายยาสีฟันนี่
เลาขายดีเดะเอ้า
บ่แม่นขายฮอดรถไปติ
จ้า
บ่ได้มาโดนปะเนี่ย
สงสัยสิขายดีโพด
โอ้ยแต่ว่าเราไปโดนผิดปกติว่ะโทรหาอยู่เนาะ
โทรไหม
ฮะ
โทรเลยแม่
โทรให้ในโทรบ่ติดแหม
เอ้า เฮ็ดจั่งใดนี่
ไปขายแต่ทางไหนเหรอส่วนมากเราสิไปขายแถวจังหวัดเลยกับภูกระดึง ว่าเขตนั่นเราสิเขตเราขายเด้ แต่ว่ามันโดนโพดเป็นเดือนพุ่นเนาะ
เอื้อย
โดนแต่ฮะ
ไอ้เขยเราไปขายอิหยังเกาะ
ห่วย เราก็ไปขายแต่ยาสีฟันตัว
ยาสีฟัน
อ้าวยาสีฟันกับสบู่จ้ะสองอย่างเรามาขาย
แม่นบ่
บ่แม่นเราขายฮอนหำติไปโดนปานนี้
อ้าว ขายฮอดหำพุ่นน่ะ
อ่ะไปเป็นเดือนเนาะ
ว่าขายยาสีฟันกับสบู่หมดแล้วไปขายฮอด้หำ
โอ ยฮอดสักท
นานมาตายเนี่ย
ีฮอดเฮือนฮอดซานฮอดแล้ว
นั่น เห็นบ่หรอกแต่นั้นมาโอนะโอนั้นตายเนาะมาเลยเด้
มาแล้วเนาะ
เมื่อย
ตายยากเขาว่าตายยาก
ลาเนี่ย
อ๋อตายเนี่ย
มาแล้ว
ฮอดเฮือนฮอดซานฮอดแล้ว
มันขายหมดแล้ววะได้ขายยอรถกลับมาอยู่
<laughs> คิดว่าขายรถนำสัว
เออวางไว้นี่นะ ไปก่อน
นั้นลงมาลีลาเนาะ
ไป
ลีลาหลายขนาดนี้
ไปเป็นเดือนเนาะ เอาผู้ใดมานำ
ผู้บ่าว
ผู้บ่าวหรือผู้สาว
ผู้บ่าว
เอาเถอะเจ้าผู้ใดมาน่ะ
โอ้ลูกน้องอ่ะเนาะ
เจ้
กูไปขายซอยเนี่ย
ขายซอยหมดไป
เหลืออันเดียวเอาลงมานี่
ยังขึ้นเหลืออันเดียวแตงโมก็ไม่ได้ใส่ตัวสนะ
เหลืออันเดียวเหลือแพ็คเดียว
โอ
อ๋อเหลือ้แค่โอ้
ยคิดว่าเหลือหลอดเดียวซะบ่
เออ
รถเดียวก็ ประหยัดสีเอาแล้ว
เอาเจ้าไปเจ้าขึ้นไปขายโดนใช่
ประหยัดสี
ขายโดนตัวเนาะอยากได้เงินเนาะเอาไปเต็มรถมันก็เมื่อเหลือเท่านี้มันก็
ไปเป็นเดือนนะ
ขายดีตัว
เอาให้จังไหนคือขายดีแท้เจ้าก็มีวิธีจังไหนเถอะ
เนี่ย
เหลือซ้ำนี่
เอา
เอาไปสี
นี่
ไปสี่มะ
เอาไปสีเด้อ ต้องสีเสาสีแหลงนี่
เอา
สีสวยบ่ได้มะ
สีก็แล้วแต่เขาสิคิดอยากสีหรอก อยากสีตอนไหนก็สีรถ
ใจเด้อ
เอา บ่ให้เมียสีนำบ่
มันบ่ให้สีกูก็สิคุมสีอยู่เมียเนี่ย สีพันนี่แหละ ก่อนสิไปนอนบ่ได้เห็นเมียโดนเนี่ยก็ต้องสีซะก่อนนะ
ตกลงว่าสีหยัง
ก็สีฟัน
ยาสีฟันโอ้ยเอ้ยก็
เด้
โอ้ยบ่ฮู้จักว่านี่ภาษาเลยเนี่ย
คิดไปไกล
ข้อยเข้าใจอยู่ภาษาเลยคำว่าสีฟันเนี่ยแต่ว่าเจ้าไปโดนจนเกือบสิได้ผัวใหม่แล้วเด้
มันเอาได้กูก็ได้คือกันเนี่ย
จะไปขายหยังโดนแท้
เอา
เอา เอ้ยเมื่อกี้เคยบอกจังไหนก็
มันนี่บ่ได้เว้าหยัง
เอาได้ยินอยู่เด้นี่
ไม่ได้ก็
เออ ข่อยก็ได้คือกัน
อ่าฮะ
น้องก็ เข้าขึ้นใหญ่ขึ้นยาวขึ้นเนาะ
อีหยังยาว
เป็นแต่สีดีขนาด
ชี้หยัง
สิหยัง
ก็สีฟันนี่ล่ะ
โอ
อ๋อ้
ย
ข้อยเริ่มหิวข้าวไปหาเฮ็ดหยังกินดอก
ไป เกิดเป็นผู้เฮ็ดเด้อเนาะ
ไปแน
ตลอด
เอ่
โอ้ย
้ยก็เฮ็ดให้น้องกินแหน
ใส่ตลอด
่
เมื่อยหลาย สิได้ไปเอามาขายอีกนะ เหลือไปเต็มรถนี่เหลือมา โลเดียวเนี่ย มันต้องเอามาหลายๆนะมันจะ
โอ้ยไอ้เคยไปขายหยังมาน้อ
ไข่ยาสีฟัน
ขายยาสีฟัน
ยาสีฟันเกศเพชรเนี่ย
อ๋อ โอ้ยยาสีฟันนี่ขายแม่ม่านก็สีได้อยู่ติ
โอ้ยบ่ว่าแต่ผู้ใดแล้วมันก็สีได้หมด ว่าแม่เป้งแม่ม่านนะแต่แม่ม่านนี่มันสิสีบ่คือหมู่
สีแนวใดล่ะ
แม่ม่านนี่ให้กองก้นเสียว
คือสีได้กองก้นสีเอา
มันขาท้อง
อ๋อ
คันยืนสี่คือเขานี่มันท้องอาจจะต่ำนั้นต่ำนี้มันก็สิลู่ลูกนะ ระมัดระวัง คือดึงแป้งออกแป้งเขาเนี่ย สี่แม่มันนี่ลมเขาปากเด้แม่มันนี่สิปากกว้างเด้
กว้างอะไรล่ะบัดนี้
ลมมันเข้าไล่เนี่ยกองก้นสี่นี่ เวลาสี่แล้วทอดแป้งออกมันจะดัง
เล็กหน่อยสิได้บ่
เด็กน้อยมันก็สี่ได้หมดนั่นล่ะ แต่ว่าเด็กน้อย นี่ก็ระมัดระวังนี่ต้องใส่แป้งน้อยๆเอา ใส่แป้งใหญ่บ่ได้
เอาแต่น้อย
ใส่แป้งน้อย
แต่น้อย เออก็สั่งไปก็ไปก่อนออก
อันใส่แป้งใหญ่เนี่ยมึงปากซิกกูสิบอกให้เนี่ย
โอ้ไปสีก่อนเด้อ
เอาไป สี ยาสีฟันเกศเพชรเนี่ย
จิ๊กจิ๊กเด้อ
มาซ้อมาถามเด็กน้อยก็อยากสี่เนาะ
นั่งตรงนี้ ถามเราว่าขายจังไหนคือขายดีอะ ไอ้ เจ้าไปขายจังไหนเจ้าคือขายดีก็มูแกวิธีการขายเนี่ย
อ้าววิธีการขายนี่คันไปขายเมืองเศรษฐกิจดีๆนี่มันก็ หนึ่งเราต้องเว้าภาษาเลยเป็น
เอา
สองเนี่ยเราต้องบริการให้ดี
บริการให้ดี
คือยาสีฟันของเขานี่มันดีอยู่แล้ว
แม่นบ่ ง่วยดีจังไหน
ยาสีฟันเกล็ดเพชรเนี่ยมันดีอยู่แล้ว
ไอ้ นี่บ่เกล็ดเพชรอ่ะ
ยาสีฟันเกล็ดเพชรเนี่ย
บ่มีแขวคือข่อยนี่สีได้บ่
มึงสิเอาไปสีหาพ่อมึงบ่มีแขว
ขนาดไก่มันยังสีได้เนาะ
ไก่บ้านบิดามึงมีแขวเนี่ย
บ่ นี่
จังผู้เฒ่าสิสีได้บ่เนี่ย
ผู้เฒ่านี่ละตัวให้เลยละ
แม่นบ่
สีบ่เศร้าแล้วผู้เฒ่าอยู่เมืองเลยเนี่ย
เอ้า ปาดอีหลีบ่ไอ้
สีไปสีมาแนวบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมีแต่ลูกแต่หลานไปให้ไปนาแล้วผู้เฒ่าอยู่บ้านสองผัวเมียก็บ่มีเวียกก็ส่วนกันสีนะ หัวโป้ลกปกไปละ
หัวยัง
หัวแปง
ผู้สาวสีได้บ่
ผู้สาวนั่นน่ะโต คักเลยนะ
บ่
คันจะขายดีนี่เว้ามึงเลยเป็นนะบ่แล้วเฮาบริการให้มันดี คือขายไปแล้วเฮาไปสีให้เขาพร้อม
นี่นะ
เขาเอิ้นเฮาไปเลยวื้นๆเลยเนี่ย
ขายดีมันบ่
ขายดี
ลองมึง
ไอ้เอาเจ้าสิ เจ้าไปขายข่อยที่บ้านละ ไปอยู่น้ำยายแขก บอกยายแขกว่าข่อยที่มาขาย
ให้เราไปขี่ลองเบิ่งนะ
ยายแขก
เอานี่ยายแขกเด้อข่อยที่มาขายข่อยไปตรงนี้
ไปก็ไปตัวกันสีได้
สีอะไรอยู่แล้ว
ขยันสีเด้
นี่ว่ายากนะ
ที่บ่เมื่อยบ่เฒ่าสีหมดมือเลย
มันสิเมื่อยจังเลยก็สีฟันเนาะ
เอา
คือมัน ยาสีฟันนี่มันมีแห้งปากเห็นในปากสะอาดได้สีแล้วก็อยากสีอีกนะ
บ่ มื้ออื่นข่อยไปนำได้
ไปก็ไปตัว
เดี๋ยวเอานี่ไปทดลองให้ยายแขกสี
เห็นหมอบักลูกน้องนี่บักออฟแอฟเนี่ยมันไปเนี่ย
เป็นยัง
สีบ่มีเวลาได้รับได้นอนเนี่ย
ป้าบักกันนี่นะ
เมื่อยแอแล้ว
โอ้
ขึ้นเฮียนนี้ลงเฮียนนั้นก็ไปสีเรื่อย
ๆพอดีละข่อยมาสี
ๆบ่
เดี๋ยวข่อยไปสี
ไปก็ไปตัวเอาผู้ลานเด้อ
ให้เราเอาขึ้นบ่
บ่เอาคืนนะ
บ่
ไปพาพ่อพาแม่สีเด้อ ให้พ่อให้แม่สีนำ
อ๋อเหรอ
มันปากมันสีได้บ่แม่นปากปากสะอาด
พอดีละข่อยที่ปีสีน้ำยายแขก
สีให้กันเด้อ
จ้าจ้าจ้า
<laughs> โอ้ยบ่มีแค้วก็อยากสีน้ำเขาเนาะ
สีจังได ไม่เคย
ฮะ อิหยังอีก
มันสีจังไดเนี่ย
อ้าว สีบ่เป็นหั่นบ่
สีบ่เป็น สอนแหน่อยากสี
ยาสีฟันอันใดมันก็สีคือกันหั่นแหละ แต่ว่าอันนี้มันพิเศษเนี่ย
พิเศษ พิเศษแนวใด
คันสีแล้วก็สิอยากสีอีก
สีแล้วสีอีก
เออ มันสิเฮ็ดให้ปากสะอาด คืออยากสีแล้วก็อยากสีอีก สีหมดมื้อหมดคืนพุ้นนะ
สอนสีเด้
โอ้ย
ให้มันสีแนวใดก็คนบ่ฮู้ว่ามันสีจังใด
บ่ซั่นอ้ายก็สิไปสีให้ก็ได้
สีอยู่บ่อนนี่
บ่แล้ว สีอยู่บ่อนนี้สิสีจังได๋เนาะ มันสิเปื้อนนะ
เอาแล้วให้ไปสีอยู่ไสนี่
เอาก็ห้องน้ำตั๊ว
ห้องน้ำ
เออ หามันเปื้อนมันหยังก็สิได้มีน้ำล้าง
โอ้
ไป คันสีบ่เป็นแล้ว
สอนได้เด้อ
สีให้
จังใด อยากฟันสวยสุขภาพดี ต้องยาสีฟันสมุนไพรเกล็ดเพชรนะคะ